สวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การฟัง ยูทูบ นะครับที่เป็นภาษา ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรนะครับ ตรงนี้เราสามารถแปลภาษานะครับนะครับ ในภาษาอังกฤษให้เป็นแปลภาษาไทยได้แต่เป็นแบบ เป็นแบบภาษาเขียนนะครับ เป็นแบบภาษาเขียนนะครับอ่าเราเริ่มกันเลยนะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วเราแตะหน้าจอ นะครับ แตะหน้าจอแล้วก็มองไปที่ฝามือบนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะเจอฟันเฟืองให้แตะที่ฟันเฟือง หลังจากนั้นครับก็มาขั้นตอนที่สองครับนะครับ ก็จะเจอหน้านี้ครับ หลังจากแตะฟันเฟืองแล้วให้เลือกคำบรรยายนะครับ แทนเสียงนะครับคำบรรยายแทนเสียงตรงนี้เราเลือกได้เลยนะครับ จิ้มไป จิ้มไปปุ๊บก็จะขึ้นขั้นตอนที่สามนี้ครับ เลือกคำว่าแปลอัตโนมัติ นะครับ แปลอัตโนมัตินะครับ หลังจากนั้นนะครับอ่าก็นะครับสู่ขั้นตอนที่สี่แต่ละโทรศัพท์อาจจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ เลือกภาษาที่เราต้องการจะแปล นะครับ อันเนี้ยสระไอเนี่ยคือภาษาไทยครับ อ่าตัวนี้ก็ภาษาจีนเห็นไหมครับ ภาษายุโรปอะไรเงี้ยก็เลือกเอาครับ เราเลือกภาษาไทย นะครับ นี่คือนะครับขั้นตอนในการแปลนะครับ เราก็มานั่งอ่านนะครับ แต่แล้วเราก็มานั่งอ่านครับ มันก็จะเป็นนะครับตัววิ่งภาษาไทยเราก็ฟังไปอ่านไปฟังไปอ่านไปนะไม่ใช่ภาษาพูดนะเป็นภาษาเขียนนะครับ เป็นวิ่งขึ้นมานะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ในการที่เราจะฟัง ยูทูบ แล้วจะได้เข้าใจนะครับ ตามที่ ยูทูบ บรรยายนะครับ สวัสดีครับ